อยากแนะนำให้คนสวนมีติดสวนเอาไว้เลย ก็คือตัวนี้ตัวเครื่องวัดความชื้น ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนไม่เป๊ะเรื่องตัวเลข ผมเป็นคนชอบกะ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันไม่เป๊ะ อากาศมันสามารถสวิงไปสวิงมาได้ แต่เราต้องรู้ว่าถ้าอากาศแบบนี้ อุณหภูมิแบบนี้ ความชื้นเท่านี้ เราควรจะจัดการยังไงดี ผมดูสภาพอากาศของทางใต้ ผมต้องบอกว่าผมดูจาก Google นะครับ เอามาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเนี่ยความชื้นดี ความชื้นอยู่ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ความชื้นดีมาก แต่สัก สิบเอ็ดโมงขึ้นไปความชื้นจะเริ่มตก พอความชื้นเริ่มตกเกิดอะไรขึ้น มันตกนานครับ แล้วทำให้ค่า วี พี ดี เนี่ยมันสูง ค่า วี พี ดี มันมีผลกับการเปิดปิดปากใบพืชครับ เขาเรียกว่าค่าต่างศักย์ของไอน้ำในอากาศ คือใบพืชของเรา ถ้าความชื้นสูงก็เกิดแรงกดอากาศ ไอน้ำเยอะ มันก็ทำให้การเปิดปากใบของพืชทำได้ยากขึ้น ถ้าความชื้นต่ำ อุณหภูมิสูง อากาศร้อนจัด แล้วเกิดความแล้ง ความชื้นสัมผัสต่ำ ค่า วี พี ดี ก็จะสูงขึ้นอีกเช่นกัน เพราะเมื่อความชื้นต่ำ มันจะหยุดการคายน้ำครับ เพราะว่าต้องรักษาตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ตัวเองเนี่ยตาย ถ้าอากาศแบบนี้มันเกิดวันสองวันมันก็ไม่เป็นไรครับ แต่มันลากยาวครับ ตะวันออกเราเจออากาศแบบนี้ประมาณ สาม เดือนกว่าเกือบ สี่ เดือน ที่ความชื้นช่วงเช้าพอมี แต่พอช่วงบ่ายความชื้นหาย เป็นอย่างเงี้ยจนทำให้ดอกออกยาก ปีนี้ทุเรียนมันเลยรวนไปหมด คือพอปากใบพืชปิดเกิดอะไรขึ้น พืชจะไม่เกิดการดึงน้ำดึงอาหารครับ เครื่องวัดความชื้นมีประโยชน์ยังไงบ้าง มันเอาไว้ดูอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสได้ครับ ราคามันแค่ตัวละร้อยกว่าบาทเอง เราเอาไว้ดูอะไรบ้าง นี่ครับ จะสอนดูวิธีการดูเครื่องวัดความชื้น เครื่องวัดความชื้นที่มันเป็นกลมๆแบบนี้ อันนี้เป็นแบบอนาล็อกแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีบอกอยู่สองอย่าง ข้างบนจะบอกอุณหภูมิครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ความชื้น หกสิบ โอ้โห อันนี้คือถือว่า comfort เลยสวยมาก อากาศแบบนี้นะครับ ดอกออกมาก็เดินดีลูกก็ขยายตัวเร็ว เพราะว่าปากใบพืชมันเปิดปิดได้ดีครับ มาคำนวณค่า วี พี ดี ผมมีแอปนะครับ ชื่อ วี พี ดี Calculator กดเข้าไปแล้วก็เอาอุณหภูมิที่เราดูในเครื่อง Hygrometer นะครับ แล้วก็ไปคำนวณ ตอนนี้อุณหภูมิผมประมาณสัก ยี่สิบเก้า แล้วกัน ยี่สิบเก้า ความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ อ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆ หกสิบ วี พี ดี หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก เนี่ย อันเนี้ยในเครื่องมันมันขึ้นว่าเป็น dry state คือเริ่มจะเริ่มจะ วี พี ดี สูงแล้ว คือตัวเลขยิ่งยิ่งมาก วี พี ดี ยิ่งสูงนะครับ ทางใต้นะครับ ตอนนี้ปัญหาคืออากาศร้อนแรง อากาศในช่วงตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงขึ้นไป จนถึงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็น มันเกิดอากาศที่เรียกว่าร้อนแรงคืออุณหภูมิสูง ความชื้นต่ำ เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูว่าถ้าเกิดอุณหภูมิสูงแล้วความชื้นสัมผัสต่ำจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอุณหภูมิ สามสิบแปด ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นี่เลยครับ สี่จุดหกสี่ ซึ่งค่า วี พี ดี สูงมาก มีอาการ dry อาการ stress ขึ้นให้เห็นเลย ถ้าเราไม่อยากคำนวณนะครับ หมายถึงว่าคำนวณแอปอย่างนี้ ถ้าไม่มีแอปอย่างนี้ เราดูตรงนี้เราพอกะคร่าวๆได้ว่าถ้าเกิดอากาศและอุณหภูมิ ความชื้น มันสูงและต่ำ ตัวเลขตรงนี้จะบอกเราได้ครับ เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดเข็มข้างบนเนี่ยชี้ไปที่สีแดง อุณหภูมิมันอยู่ที่ สามสิบ สามสิบแปด ใกล้ สี่สิบ นะครับ มันจะเข้าสู่อุณหภูมิสูง ก็คือตอนนี้เป็นโซนร้อนและโซนสีแดงเห็นไหมครับ และถ้าเกิดความชื้นต่ำ มันจะถอยเข็มมันจะถอยลงมาตรงบริเวณนี้ครับ ที่เป็น dry zone คือเขตแห้ง ต่ำกว่า สี่สิบ ลงมา ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าอย่างนี้เกิดขึ้นในช่วงบ่าย หรือช่วงสายๆแล้ว วี พี ดี สูงครับ ปากใบพืชจะเริ่มปิด พืชจะดึงน้ำได้น้อยลง ดูอุณหภูมิความชื้นว่าถ้าวันไหนช่วงบ่ายนะ หน้าจอหรือหน้าปัดเนี่ยมันตกมาตรงสีแดง แนะนำนะ ความชื้นเนี่ยให้ตกลงมาสัก สามสิบ ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปโชยน้ำให้ความชื้นในแปลงมันสูงขึ้น พอความชื้นในแปลงสูงขึ้นเข็มเนี่ยมันจะค่อยๆขยับขึ้นมา ถ้าเข็มขยับขึ้นมาแตะในเขต comfort สีเขียวเมื่อไหร่ก็พอมันที่ร้อนจัดแล้วก็แล้งจัดใช้งานง่ายแล้วก็เราสามารถคำนวณคร่าวๆได้ว่าควรจะให้น้ำเปิดน้ำช่วยทุเรียนเราตอนไหน ไม่ได้ตรงเป๊ะนะ เพราะมันมีชอบคนมีคนมาดราม่ากับผม ว่ามันไม่แม่นคืออย่างนี้เราดูอากาศเนี่ยอันดับแรกผมไม่ได้เอาตัวเลขไปให้คนสวนทำวิจัย ผมต้องการให้คนสวนสามารถวิเคราะห์ปัญหาในสวนตัวเองได้ครับ รู้คร่าวๆได้มันจะทำให้เราประเมินการให้น้ำหรือดูอากาศช่วยมันราคาถูกประหยัดแล้วมันดูง่ายครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจมันนิดนึงนะครับ ก็ กดซื้อได้ที่ตะกร้ามีอยู่นะ